นี่เป็นไงพร้อมยัง
อืม
สวัสดีครับพบกับผมกับก๊อฟนะครับในช่อง YinFinFood วันนี้นะครับผมจะพามากินไข่เจียวครับเป็นการไข่เจียวทอดไข่เจียวที่แบบไม่ธรรมดานะครับเดี๋ยวมาติดตามชมกันนะครับว่าการทอดของเราจะเป็นแบบไหนนะครับวันนี้นะครับเราให้เชฟก๊อฟของเรานะครับทอดไข่เจียว อันนี้สูตรไหนนี่ก๊อฟมีสูตรไหม
สูตรเราเอาเลยทำแบบเราๆธรรมดา
ไข่เจียวแบบลาวๆโอ้โห
แต่ว่าอร่อยมากอืมแต่ว่าอร่อยมาก
ทำไมไข่เจียวซิกแพคแน่นจังเลยอะ ฮะ
นี่นะ
แน่นปักแน่นปัก
อ้วนตึบเลยนะ พี่เอ๋บอกให้กิน บอกให้กินเยอะๆแล้วมาถ่ายซิกแพค
เออนี่ละ
อุปกรณ์อยู่นะ
หาอุปกรณ์มา อันนี้เป็นการทำครัวที่แบบครัวไม่พร้อมนะครับ <laughs> หาอุปกรณ์อะไรไม่ได้เลย หาอะไรบ้างเอางงงงนี่คือปุ่มอยู่นี่
กระทะอยู่ไหน
ฮะ
กระทะ
หากระทะก่อนมา ครัวเราไม่พร้อมจริงๆเจอไหมเนี่ย
ใช่ปะ
เอาแย่แล้วแย่แล้ว
ไม่มี
มี ตรงนู้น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 นู่นตรงเครื่องล้างจาน อยู่ตรงเครื่องล้างจาน
กระทะนะ
เดี๋ยวจริงๆอยู่เครื่องล้างจานนั่นละนั่นละเปิดเลย
ไม่มี
อ้าวผิดเหรอ นี่ครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวขอเวลาหาอุปกรณ์ก่อนนะครับ มาอันดับแรกเดี๋ยวเราเราต้องตั้งไฟก่อนเหรอเปิดได้ไหมเนี่ยไฟอ่ะ
ไม่เอา
ก๊อปเป็นปะเนี่ย <laughs> ก๊อป จากตั้งไฟแล้วนะครับเราก็ใส่น้ำมันครับผมนี่ ดูน้ำมันเดือด ไอ้ไข่เจียวเราใส่อะไรบ้างอะเชฟก๊อฟวันนี้
ซอสแม็กกี้สีเขียว
แม็กกี้ฝาเขียว
แล้วก็ผงชูรส
ขวดนี้นะครับแล้วก็ผงชูรส ใส่แค่สองอย่างเหรอ
ใช่พริกไทยนะ
พริกไทยด้วยเพิ่มความหอม โอ้โหแค่นี้ใช่ไหม
อ่าคนเลย
อ่าคนนะครับ คนยังไงให้มันแน่นๆแบบนี้เนี่ยแน่นปักแน่นปัก นมเต็มเต็ม ซิกแพคแน่นแน่น
มาตีไข่ต้องตีให้มันแตกๆนะ
อือหือ กล้ามแขนกระตุกด้วยนะ นี่ต้องเก่งเลยไหมเนี่ยเวลาตีไข่เนี่ย
นิดนึง
เก่งนิดนึงใช่ไหมไหนๆดูดิ
ตีเป็นฟองนะเพราะว่า
อ่า เป็นฟองใช่ไหม
ถ้าใช้ส้อมจะดีกว่าเนี่ยมันไม่แตกใช้ตะเกียบมันไม่แตก
อ๋อ
ตั้งไฟให้ร้อน ใส่น้ำมันพอดี
อันนี้เราใช้ไข่กี่ฟองนะลืมแล้ว
ห้าฟอง
ห้าฟองนะครับ
ต้องตีเป็นฟองแต่ว่าเนี่ยน่าจะเป็นฟองใหญ่นึง
เอาซองมาดิพี่หาให้
ไม่เป็นไรได้เลย
เอาอย่างนี้นะ เป็นครัวที่ไม่พร้อมจริงๆหาอะไรในครัวไม่เจอเลยครับ
เทสไฟก่อน
อ่ามี test ไฟด้วยไหนไหน
ได้แล้ว
ไหนขออีกสักนิดได้ไหม
เปิดเนี่ยให้มันเสียงดัง
ขออีกสักนิดดิเออเสียงดังไม่อะไรเสียงเข้าอ่ะ test ไฟหน่อย test ไฟคนนี้ test ไฟนิดนึง test ยังไง โอ้โหซูซ่าอ่ะใส่เลยใส่เลย
เดือดแล้ว ร้อนสองฟอง
ขอแบบเกรียมๆนะเกรียมๆแบนๆ นี่ ฟูฟ่องฟูฟ่อง
เอ้า หายแล้ว
อือหืออือหือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหท่านี้ได้เลย
ทอดให้สวยอะ
เอาสวยๆนะก๊อฟนะ ลีลาการทอดไข่ของเชฟก๊อฟนะครับวันนี้ รสชาติธรรมดาครับจะอยู่ที่ความอร่อยอยู่ที่คนทำนะครับ นี่ เฮ้ยเด็ดว่ะขออีกรอบได้ไหม
เดี๋ยวให้มันสุกๆกันใส่พริก
เฮ้ยเจ๋งว่ะ นี่มาแล้วครับมาอีกแล้ว
ต้องกันแล้วเนาะ
ฮะอันนี้ใช้ไฟแรงไหมเนี่ย
ไฟอ่อนๆก็ได้
อ่อนๆใช่ไหม
ใส่เพิ่มทีหลัง
อ๋อ มา ได้ยัง พร้อมนะครับ นี่เกือบไม่ได้กินกันครับ
นี่ เกือบไม่ได้แดก
<laughs> เล่นอะไรกันเนี่ย
อืม
เอาแบบแบนๆสวยๆหน่อยนะ อ่าอ่ามามา แจมแจม อื
แบนๆกันทำสวยๆกัน
เดี๋ยววันนี้เราจะทำสองเมนูนะครับเราทำอะไรนะไข่เจียวกับอีกอันนึงคืออะไรนะอันนี้เขาเรียกอะไรนะก๊อฟ
ได้
อันอันนี้ลาบเราจะมาคั่วให้สุกใช่ไหมอันนี้คือลาบดิบนะครับเดี๋ยวเราจะมาคั่วให้สุก มามาต่อเลยสุกยังเลยก๊อฟใกล้แล้วใกล้ใกล้แล้ว อือมีจานไหมหาจานใส่ดิหอมแล้วหอมแล้วตอนนี้
หามาดิหามา
อ่ะเดี๋ยวหาจานก่อนเอาละ
หาอะไรไม่ค่อยเจอเลยตอนนี้
ครัวไม่พร้อมตอนนี้อ่า เออน่ากินว่ะเออ
ไปเลยก็ได้ มาจากเจ้าเดียวกันนั่นแหละ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะคั่วลาบต่อนะครับอันนี้เป็น ลาบดิบที่เราได้มานะครับเดี๋ยวเราจะกินลาบกับไข่เจียวนะวันนี้เนาะง่ายๆเลย
เอาเลย
ใส่เลยนะ เราต้องปรุงรสด้วยไหมเนี่ยลาบดิบเนี่ยหรือว่า
น้ำมัน มันปรุงมาแล้วมันจะเค็มแค่นี้ก็เค็มแล้วเนี่ย
อ๋อ
ต้องเติมน้ำหน่อยนึง
อ๋อต้องใช้น้ำเป็นตัวช่วยใช่ไหม
ใช่ไม่งั้นมันจะเค็ม
อือหือ กูจะสีได้นะ
เพราะมันเค็มอยู่
เฮ้ยพอคั่วปุ๊บ
ถ้ากินดิบมันพอดีนะแต่ว่าถ้ามันทำสุกปุ๊บมันจะเค็มเลย
แล้วกลิ่นหอมขึ้นนะ เออกินดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเลยอ่ะ อ่าครับเรามาดู พ่อครัวของเรา รสชาติธรรมดาครับ
ถ้าหกก็ช่วย
ความอร่อยอยู่ที่พ่อครัวครับตอนนี้
หกก็ช่วยกันเก็บนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ช่วยเก็บ เอ้ยก๊อฟ <laughs> เกือบเกือบก๊อฟ
เซียนเซียน นี่
หาเรื่องแล้วนะ
เซียนนะ
พูดไปเล่นไปก๊อฟก๊อฟไม่ต้องบ่อยก๊อฟพลาดมาเลยขี้เกียจตัดออกไอ้ก๊อฟ <laughs> เลยไหมนะเห็นไหมเห็นไหม
มีคนเก็บช่วยอะไรไงทำได้ได้
ทำทำดีทำดีอ่านะพี่ขอถ่ายตอนโคตรดีๆดิ นี่ตัวนี้กลิ่นหอมมากเลยนะครับกลิ่นเฮ้ยต้องเอานี่ใส่ด้วยไหมก๊อฟนี่พี่ก็บอกให้ใส่ปนกันเลย ฮะ
อืมใส่เลยใส่เลยพี่ไม่ไม่ทีละอันก็ได้
นี่ อ่าใส่ ฮะ
ใส่ทีละอันเลยมันไม่ทั่วแล้วมัน
เราได้เรามีลาบมาหลายถุงนะครับ
มันจะสุกไม่พร้อมกัน
อ๋อนี่ไง
เอาให้สุกเลยดีกว่า
เชฟก๊อฟของเรา นี่ดูนะครับการคั่ว คั่วยังไงให้แน่นขนาดนี้ ซิกแพคแน่นปักแน่นปัก คลิปนี้ล้านวิวแน่นอนก๊อฟพี่ว่าคนเขามาดูก๊อฟทำอาหารหรอกเขามาดูซิกแพคก๊อฟนี่แหละ เขามาดูก๊อฟแก้ผ้าก๊อฟ อ่ะดูดูดู คลิปนี้พี่ไม่ได้ถ่ายหน้าก๊อฟเลยนะถ่ายแต่ซิกแพคก๊อฟ ก๊อฟทำดี
ไม่ไปกับเขาปะ
ฮะได้ไหม มันคั่วน้ำไม่ได้ก๊อฟมันจะสุกเนี่ยฮะ
พอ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  นี่มันยังไม่สุกเลย แล้วแต่เราจะ
อาจารย์รอเลยไหมเดี๋ยวพี่หามาให้
แล้วแต่เราจะชอบ
ฮะ
แล้วแต่เราจะชอบกินแบบ
ได้ ได้ได้ได้เดี๋ยวพี่หาจารย์ก่อนนะ นี่นะครับถึงการ ขั้นตอนสุดท้ายในการคั่วของเรานะครับคั่วลาบดิบให้สุกนะครับผมกลิ่นหอมมาก หอมเตะจมูกเลยกิน โอ้กลิ่นดีจริงๆสีก็สวยด้วยนะ สีสวยครับกลิ่นดีครับตอนนี้ เหลืออย่างเดียวรสชาติครับเดี๋ยวเราต้องไปชิมกัน ไหวไหมนี่อ่าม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 าอือหือ เด็ดเด็ดเด็ดสุดเด็ดสุด
มันเยอะขึ้นนะ
นะ
มันเยอะขึ้นนะ
มันใส่น้ำป่ะมันเลยขยายป่ะเกี่ยวไหม
อ่ามันเยอะขึ้น
อืม น่ากินมากลาบ นี่นะครับ นี่คือ ลาบคั่วสุกของเรานะครับดูควันอือหืออยากให้โทรศัพท์เอ้ยอยากให้ ยังไงนะวิดีโอนี้มันสัมผัสกลิ่นได้จริงๆเลยกลิ่นดีจริงๆได้ได้ได้ นี่นะครับหลังจากทำครัวเสร็จแล้วนะครับเชฟก็เราก็ทำความสะอาดครัวต่อเลยนะครับ เป็นคนเรียบร้อยมากเลยดูเองแล้วกันนะครับ คนอะไรล้างจานอย่างเท่เลยคิดดูดิ
เอาเอา
ถ่ายแล้ว <laughs> ถ่ายภาพนิ่งไงแล้วเก๊กอยู่นั่นแหละ <laughs>
เออไม่ไม่ไม่
อ่า อ๋อเรายังมีอีกเมนูหนึ่งที่ยังไม่เสร็จ นี่ดู มือหนึ่งคั่วไปด้วยมือหนึ่งล้างจานไปด้วยสุดยอดเชฟ เชฟกระทะอะไรเนี่ยก๊อฟ เขามีกระทะเหล็กแล้วมีกระทะห้างแล้วก๊อฟเป็นเชฟอะไรก๊อฟ ฮะตั้งชื่อยัง
ก็การเข้าครัวเสร็จที่การเข้าครัวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปทานอาหารก่อนนะครับ ขอตัวไปทานอาหารก่อนนะครับ
ทำอาหารเสร็จก็ได้เวลาไปกินกันแล้วนะครับ นี่ครับ ตามติดชีวิตเชฟก๊อฟครับวันนี้ ตั้งแต่ทำครัวจนทำความสะอาดครัว เก็บครัว คราวนี้ขั้นตอนท้ายก็คือการกินใช่ไหมก๊อฟไป เดี๋ยวรอไปกินกันครับ นี่ครับ ตั้งวงอยู่หน้าบ้านเลย นี่
ไม่เผ็ด